สวัสดีค่ะ นางสาวกรณิกา อำมาตย์ทัศน์ ครูกศน.ตำบลอูบมุง กศน.อำเภอหนองวัวซอ ตามที่ได้รับมอบหมายจากนางพวงเพชรชุมมี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองวัวซอ ให้ปฏิบัติงานในหน้าที่ ครูกศน.ตำบล ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 เป็นปีงบประมาณที่ 2566 ไตรมาสที่ 1 และ 2 ดังนี้ ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จำนวน 1 กลุ่ม ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา 4 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 13 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 24 คน รวมทั้งสิ้น 46 คน จำนวนนักศึกษาเข้ารับการทดสอบระดับชาติ NNET 9 คน จากเป้าหมาย 11 คน คิดเป็นร้อยละ 81.81 จำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาค 41 คน จากเป้าหมาย 46 คน คิดเป็นร้อยละ 89.13 มีนักศึกษาจบหลักสูตรจำนวน 5 คน จากเป้าหมายผู้คาดว่าจะจบ 5 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ด้านการจัดการศึกษาต่อเนื่อง จัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับประชาชนตำบลอูบมุง ดังนี้ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การขับขี่ปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจร และการรู้เท่าทันพิษภัยยาเสพติด โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การบริหารจัดการขยะในชุมชน โครงการจัดการศึกษาเพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อความอยู่ดีมีสุข จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจและชั้นเรียนวิชาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ จัดหลักสูตรธุรกิจขนมไทย การทำขนมตะโก้ หลักสูตร 6 ชั่วโมง การทำขนมเทียนแก้วและการนำขนมต้ม หลักสูตร 10 ชั่วโมง หลักสูตรอาหารไทยเพื่อการค้า การทำแหนมคลุก การทำแกงเขียวหวานไก่ การทำหมูฝอยและไก่ฝอย หลักสูตร 10 ชั่วโมง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการทำดอกไม้จากรังไหม จำนวน 40 ชั่วโมง มีผู้เข้าร่วมโครงการและนำความรู้ไปประกอบอาชีพและปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จำนวน 50 คน ตามเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100 การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีผู้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการอ่านและนำเอาความรู้จากการอ่านหนังสือ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จำนวน 268 คน ตามเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100 การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อยกระดับการศึกษาให้กับประชาชน ให้ประชาชนมีคุณวุฒิที่สูงขึ้น สามารถนำไปเป็นเครื่องมือในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพได้ ซึ่งในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 กศน.ตำบลอูบมุง ได้รับโอกาส เป็นตัวแทน กศน.อำเภอหนองวัวซอ ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาการเงินเพื่อชีวิต 3 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อรับการประเมินคุณภาพภายในจากต้นสังกัด ผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาที่จบหลักสูตร สามารถนำคุณวุฒิไปเป็นเครื่องมือในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพได้ คิดเป็นร้อยละ 100 ขอจบการนำเสนอผลงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ